กิดการกระทุ้งผื่นขึ้นทั้งตัวค่ะ ผื่นขึ้นทั้งตัวแล้ว ก็โทรหา upline อีกก็ว่าทำยังไงดีตอนนี้ผื่นขึ้นทั้งตัว upline ก็แนะนำให้ ดื่มถ้าคันก็ฉีดใช้สเปรย์ฉีดฉีดมาตลอดจนประมาณสักสามวันผื่นก็ยุบเป็นหายเป็นปกติค่ะ แล้วอีกต่อมาอีก <laughs> เยอะมาก คือตัวเอง มีเหมือนนึงว่าเพดานปากของตัวเองอะ บวม ทานข้าวก็ไม่ค่อยได้ upline พรทวีก็บอกว่าให้อมน้ำ อมน้ำอาดีดื่มก็ดื่มไปเรื่อยๆเป็นอะไรก็ตามให้ดื่มไป ปวดหัวก็ดื่มเป็นไข้ก็ดื่มเนี่ยค่ะนันทพันธ์ก็ทำตาม upline หลังจากนั้นมา สุขภาพดีขึ้น จากเดิมตัวเองเป็นโรครูมาตอยด์จะต้องรับประทานยา ชนิดแรงคือยาสเตียรอยด์ค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นวันละสองเม็ด พอดื่มน้ำเอนไซม์ไปเรื่อยๆอาการปวดก็ ทุเลาดีขึ้น ดีขึ้นก็สามารถ พยายามลดให้เหลือหนึ่งเม็ด ในหนึ่งวันค่ะแต่การรับประทานยาประเภทนี้ใครที่เป็นโรคเรื้อรังทุกโรคไม่ใช่เช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคอะไรก็ตามที่กินยาเรื้อรัง ไม่แนะนำให้หยุดยาเอง จนกว่าอาการของเราจะดีขึ้นหรือควบคุมได้ค่ะ